วันนี้ในอดีตบนอวกาศครับ 12 เมษายน ย้อนกลับไปในปี 1961 นะครับ นี่คือวันที่โลกต้องจารึกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ เมื่อมนุษย์โลกสามารถเดินทางออกจากโลกและเข้าสู่อวกาศได้เป็นครั้งแรก นี่คือการเดินทางของ Yuri Gagarin ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ โอ้โห นี่คือวันประวัติศาสตร์เลยนะครับ เป็นวันแรกที่มนุษย์โลกคนแรกสามารถขึ้นไปสู่อวกาศได้สำเร็จนะครับ นั่นก็คือ Yuri Gagarin ของรัสเซียนั่นเองนะครับ เขาไปกันใกล้ๆวันสงกรานต์แบบบ้านเราเลย <laughs> เช้าตรู่วันที่ 12 เมษายน ปี 1961 ครับ ที่ฐานปล่อยจรวด ไบโคนูนะครับ ในคาซัคสถาน Yuri Gagarin วัย 27 ปีครับ เตรียมพร้อมสำหรับภารกิจสำคัญนี้นะฮะ 9:07 น.จรวดวอสต็อกเคนะครับ บรรทุกยานอวกาศวอสต็อก 1 ขึ้นไปนะครับคำสุดท้ายก่อนที่เขาจะ จุดจรวดขึ้นไปนะฮะคือ Yuri Gagarin ตะโกนคำว่า เป้ยเยี่ยเฮอเลีย ฟังดูคล้ายๆภาษาจีนแต่เป็นภาษารัสเซียแปลว่าไปกันเถอะพวกเราหรือว่า let's go <laughs> นะฮะซึ่งกลายเป็นคำประวัติศาสตร์ของชาวรัสเซียเลยนะฮะเขาบอกว่าคำคำนี้นี่โอ้โห มันถูกใช้เยอะมากในช่วงนั้นคือแบบอะไรก็แบบไปกันเถอะพวกเรา ยานวอสต็อก 1นะครับใช้ speed นะครับในการพุ่งออกจาก รัศมีสนามความโน้มถ่วงของโลกนะครับด้วยความเร็ว 27,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะขึ้นไปที่ความสูง 322 กิโลเมตรจากพื้นโลกแล้วหลังจากนั้นก็เบนหัวจรวดครับวิ่งโคจรรอบโลก1รอบนะครับด้วยการใช้เวลาทั้งหมด108นาทีโอ้โหนี่คือการเดินทางรอบโลกที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาด้วยในยุคนั้นนะฮะหลังจากยุคนั้นนะ108นาทีได้1รอบแล้วนี่สุดยอดนะครับก่อนที่โมดูลของเขาจะแยกออกมานะครับแยกเป็นยานลำเล็กแล้วก็กลับลงสู่พื้นโลก Yuri Gagarin ถือเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้สัมผัสสภาวะไร้น้ำหนัก Zero Gravity แล้วก็มองเห็นโลกจากอวกาศนะครับมีคำพูดหนึ่งที่เขามองมาตอนอยู่รอบโลกนะครับอยู่นอกโลกเขาบอกว่าฉันมองกลับมายังโลกมันช่างสวยงามซะเหลือเกินนี่หลังจากนั้นก็กลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศครับ ตอนเหลือความสูงประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับก็มีการดีดตัวออกจากยานแล้วก็ล่อนลงสู่พื้นโลกด้วยร่มชูชีพนะครับโดยไปลงแถวแถวหมู่บ้านในรัสเซียซึ่งชาวบ้านตกอกตกใจมาเลยอยู่ดีมีคนใส่ชุดอวกาศนะครับ ลงมานะ Yuri Gagarin เปิดหน้ากากออกมาแล้วก็บอกว่าอย่ากลัวเลย ฉันเป็นชาวโซเวียตเหมือนกับพวกคุณตำแหน่ง ที่เขา ลงมาสู่พื้นโลกนี้นะครับ คลาดเคลื่อนไป 1,700 ไมล์ครับจากสถานที่ที่วางแผนเอาไว้ว่าจะลงจอดไม่ไกลเท่าไหร่ 1,700 ไมล์เท่านั้นเอง สุดยอดมากการไปถึง อวกาศได้เป็นคนแรกของ Yuri Gagarin และรัสเซียทำให้เป็นการเปิดฉากสงครามอวกาศ ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นรัสเซียก็ชิงไปก่อน1ดอกแล้วนั่นก็คือยิงดาวเทียมดวงแรกนั่นก็คือสปุกนิกนั่นเองนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับแจ๊สชวนชื่นเลยนะฮะสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวนะฮะดาวเทียมเขาชื่อสปุกนิกเฉยๆขึ้นไปตั้งแต่ปี 1957 นะฮะ แล้วก็มาดอกที่2ยังส่ง Yuri Gagarin ขึ้นไปได้ก่อนอีกทำให้อเมริกาเนี่ยนะฮะเกิดโครงการต่างๆมากมาย NASA อพอลโลโครงการเยอะแยะเต็มไปหมดผุดขึ้นมาเลยเพื่อที่จะต่อสู้ชิงความเป็นหนึ่งในด้านอวกาศกับรัสเซียให้ได้และในวันนี้นี่เองนะครับเพื่อเป็นการสดุดี Yuri Gagarin นะครับ 12 เมษายนของทุกปีถูกกำหนดให้เป็นวันแห่งมนุษย์อวกาศ Cosmonautic Day <laughs> เกิดขึ้นในวันนี้นี่เอง 12 เมษายน เรื่องเล่าอวกาศ